ครับสวัสดีครับวันนี้มาพามาเห็นซ่านนกเขาใหญ่ครับผม ต่อนกเขาไม่ได้ก็เลยมาเฮ็ด ซ่านใหม่ให้เปลี่ยน ครับมันนี่คือวิธีของมันนะครับเอา อันนี้เป็นอันนั้นพัดลมครับผมนี่ครับ เอาก็มาทำแบบนี้ครับ มาเฮ็ด ครับ อุปกรณ์เครื่องมือก็ต่างๆนานา <laughs> กะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดครับมาลองเฮ็ดเบิ่งครับนี่ครับมันเป็นแบบนี้ครับ เอาเบิ่งใกล้ๆครับผม เป็นฐานพัดลมครับ กำลังเอาไอ้ อัดเข่าใส่ครับ ฐานตั้งเข่าตั้งอย่างครับนี่ครับผม ครับ อันนี้ก็คือนกตัวใดเมื่อวานนี่ครับผม ก็เลย เอาตัวนี้มาใส่ครับ แต่พอได้ปุ๊บผมก็เอาแบบนี้ครับ นี่คือ ตัวนี้เมื่อก่อนนี่บ่มีอันนั้นครับผมผมก็เลยใส่โฟมครับใส่โฟมเฮ็ด นี่ครับ ใส่โฟมเฮ็ดก็เลยเอาตัวนี้มาเข่าไว้ตัวนี้ครับ เมื่อก่อนนี่ตัวนี้เป็นของเจ้าเหนือเทพครับ บัดนี้ก็สิเปลี่ยนเจ้าเหนือเทพมาใส่ตัวนี้ครับตัวใหม่นี่ครับตัวเฮ็ดใหม่นี่ครับ ก็ได้ตะแกรงพัดลมมาก็เอามาเฮ็ดครับผมนี่ครับผมนี่กำลังเฮ็ด ฐานเข่าฐานหยังให้ครับผม ก็สิเหนือเทพมาอยู่นี่ครับบัดต่อไป กำลังเฮ็ดครับกำลังเอา ของใส่เขาใส่น้ำ ให้อยู่ครับผม ก็ตัวนี้คือตัวไม้ครับนี่ เลี้ยงแบบนี้ก็ได้ครับ นี่เป็นเชือกผูกครับเชือกผูกขาครับ เลี้ยงแบบนี้ตัวไม้เลยครับได้เมื่อวานนี่ตัวนี้ ก็เลยเอามาเฮ็ด ยังแคะอยู่ครับผมยังบินอยู่ ยังแคะยังอยู่ พอถักเชือกใส่ครับเป็นบ่วง ผูกขาครับ นี่เป็นตัวไม้ครับผมได้เมื่อวาน ครับผม อันนี้ก็สิจบลงนะครับเขยราษีกับบ่มีหยังหลายครับผม ก็มาเฮ็ดวิธีแบบเฮ็ดซานนกเขาครับเฮ็ดง่ายๆครับผม ก็นี่ครับ ผัดลมมาแล้วก็ นี่ครับ เอามาเฮ็ดครับตัวนั้นก็เป็นหลีกไม้ไผ่ครับเพื่อให้ขี้มันไหลลงครับผมข้างล่างก็จะเป็น ผ้าครับเป็นเอาผ้าใส่ ครับ ป้องกันฉี่ป้องกันหยังมันไหลลงไปครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็สิจบลงครับเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกครับผม ครับเลี้ยงนกหัดเลี้ยงนกครับผม เพราะว่า แล้วแต่ผู้มักครับผม ผู้บ่มักก็เป็นการว่าเสียเวลาไร้สาระครับผมแต่ว่าผู้มักก็ ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ถูกต้องครับ <laughs> คนเฮาก็มีทางออกเป็นของตัวเองหมดซุคนครับผม คนกินเหล้าก็ว่า โอ๊ย ผู้บ่กินเหล้าก็ตายคือกัน ก็สิเว้าไปทำนองนี้ครับผม <laughs> เป็นทางออกของแต่ละคนครับ แต่ความชอบความต้องการครับผม ผู้ใดเฮ็ดหยังมีความสุขกับอันใดก็โอเคครับ ขอให้ก็เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดถูกครับ ถูกกฎหมายก็โอเคแล้วครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม เขยราษีก็ขอคำว่า สวัสดีครับ อันนี้นกไม้ผมครับผม นี่ อันนี้นกไม้ครับ นกไม้ได้เมื่อวานนี่ครับ ดอกก็ดีอยู่ครับ ดอกก็ดี ลายก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับ ได้เมื่อวาน ต่อได้เมื่อวานนี่ครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับผม ดอกพอได้บ่ <laughs> กลางซี่แหละครับ เลี้ยงไว้แบบนี้ครับ แล้วแต่ผู้มักว่าจะเลี้ยงแบบใดครับ ตัวนี้ผมเลี้ยงด้วยแบบนี้ครับ ผูกขาครับ โอเคครับ เขยราษีกับคำว่าสวัสดีครับ มีอันใดดีๆ ก็สิมาแนะนำครับผม อันนี้ก็แนะนำแบบเฮาบ่ต้องเฮ็ดกรงครับ นี่ครับ เป็นชานครับ แล้วก็เสียบมัดไว้แบบนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม